ในวันนี้นะครับ เรื่องของสแกมเมอร์นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนที่จะเราได้ยินกันมานานแล้ว หลังจากที่บอกให้ทางกัมพูชาเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาของสแกมเมอร์หน่อย เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
ค่ะ
แต่ต้นทางเนี่ยอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ถ้าเราตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตแล้วเนี่ยแต่ขบวนการนี้ยังแทรกซึมอยู่ตามแนวชายแดน หรือมีคนไทยรู้เห็นเป็นใจในการที่จะ ให้เขาเนี่ยมาใช้สถานที่ในบ้านเราในการ ตั้งสแกมเมอร์เครือข่าย call center เนี่ยมันก็จะมีปัญหากันต่อไปรัฐบาลเดินหน้าให้เป็นวาระแห่งชาติและจริงจังมากนะครับท่านนายกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาท่านนายกเมื่อวันก่อนเรียกคุยกับตำรวจปปช
ค่ะ
มหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ดี เอส ไอ เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
พูดคุยกันว่ามีปัญหาและอุปสรรคหรือความท้าทายในการทำงานอย่างไรเดี๋ยวนี้จะไม่ใช่ไม่ค่อยใช้คำว่าปัญหาและอุปสรรคเขาจะเลี่ยงใช้คำว่าความท้าทายในการทำงานมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็พูดคุยกันก็ปรากฏว่า ทางหน่วยงานต่างๆเขาก็มีกฎหมายของเขาเรื่องของการที่จะเปิดคดีเนี่ยถ้าพูดในทางคดีแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ย ถ้าไม่มีใครไปแจ้งความถ้าไม่มีใครไปร้องทุกข์ก็ไม่สามารถเปิดคดีขึ้นมาเองได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วน ดี เอส ไอ เนี่ยถ้าไม่เข้าข่ายคดีพิเศษก็ทำอะไรไม่ได้และถ้าเกิดปปงเนี่ยจะไปดูเส้นเงินเนี่ยก็จะต้องมีการประสานจากตำรวจจาก
อืม
ดี เอส ไอ และหน่วยงานต่างๆให้ไปดูเส้นเงินผู้ต้องสงสัยแบบนี้คือทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการเชิงรุกได้
ค่ะ
เพราะมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม
รุกได้เหมือนกันแต่ว่าก็จำกัดนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลการที่จะไปล่วงล้ำก้ำเกินข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกตามกฎหมายใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวเขาร้องมาเนี่ยหน่วยงานรัฐก็จะเดือดร้อนดังนั้นแล้วท่านนายกก็จะต้องเป็นประธานและเป็นผู้ออกคำสั่งในการที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวทำตามอำนาจหน้าที่ของตนโดยมีท่านนายกเนี่ยเป็นผู้นำนะครับไม่ต้องกลัวถูกฟ้องถูกร้องถ้ามีใครเนี่ยที่เป็นเครือข่ายหรือเชื่อได้ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์
อืมค่ะ
call center
ค่ะ
นะฮะให้ดำเนินการได้เลยและยิ่งถ้าเป็นคนของรัฐบาล
อืม
หรือคนของนักการเมืองก็ไม่ต้องไว้หน้าต้องดำเนินการได้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกเนี่ยได้ให้นโยบายกันไว้แล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ปฏิบัติตามซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเพราะถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้ยินวาระแห่งชาติคือการปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
อาชญากรรมต่างๆแต่เดี๋ยวนี้อาชญากรรมต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกออนไลน์กันเยอะนะฮะกระเป๋าเงินของเราไม่ได้อยู่แค่กระเป๋าตังค์ที่พกเอาไว้อยู่ในออนไลน์ด้วย
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช
ดังนั้น่แล้วเนี่ยเรื่องของการปรับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปครับเมื่อวานนี้ท่านนายกนะครับก็ไปกำชับเรื่องนี้หลังจากที่ท่านมาเป็นประธานเปิดการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหัวหน้าตำรวจอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสาม ฮะซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพก็เน้นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แล้วก็อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับรวมถึงการค้ามนุษย์ไซเบอร์สแกมเมอร์สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่บรรจุเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลไม่ได้เพิกเฉยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดมุ่งมั่นแน่วแน่ในการปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้นะครับ พอถามเรื่องของการดูแลแนวชายแดนไทยเมียนมาที่ขณะนี้พื้นที่ เค เค Park นะครับได้รับการโดนปราบปรามกันอย่างหนักนะครับจะมีการเพิ่มมาตรการอย่างไรนะครับแหมคือถ้ามองประเทศไทยเราแล้วเนี่ยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์คือสถานที่ของเราเนี่ย location เนี่ยโอ้โห พูดง่ายๆโอบโอบล้อมไปด้วย call center
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นพม่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นกัมพูชานะครับสองประเทศเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของเป็น
อืม
call center ทั้งนั้นอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะครับแต่เป็นข้อมูลเนี่ยที่ชาวโลกเนี่ยก็ทราบกันดีท่านนายกก็บอกว่าได้ดำเนินการในทุกๆด้านไม่ใช่ว่าเฉพาะชายแดนฝั่งใดฝั่งหนึ่งส่วนไทยจะพบว่าทางการข่าวได้รับทราบและประเมินว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อประเทศไทยชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินประชาชนหน่วยงานต่างๆดำเนินการอย่างเต็มที่มีการยึดทรัพย์บุคคลเป็นจำนวนมากและมีการดำเนินคดีหลายข้อหาและทำต่อเนื่องมาโดยตลอดท่านนายกก็บอกว่านี่แหละบางทีไม่เป็นข่าว
อืม
แต่ดำเนินการเนี่ยเห็นเงียบๆดำเนินการมาโดยตลอดนะครับตำรวจเนี่ยทำงานร่วมกันกับผมรู้จักกันมาเป็นเวลานานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งซื่อสัตย์สุจริตและเต็มความสามารถนะครับพูดถึงการปราบปรามเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญครับมักจะมีบุคคลสำคัญและนักการเมืองอยู่เบื้องหลังอาชญากรรมเหล่านี้เออท่านนายกจะว่าอย่างไงอันนี้ผู้สื่อข่าวถามนะครับเออนายกก็บอกว่าก็มีการหารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาปปงและรัฐมนตรียุติธรรมได้ทำงานแล้วนะครับแต่ปิดชื่อดูพฤติกรรม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
พูดง่ายๆภาษา ตำรวจกลัวไก่ตื่น
ค่ะ <chuckles>
<laughs> กลัวไก่ตื่นจะไปจับไก่กลัวไก่ตื่นก็ต้องปิดชื่อและดูพฤติกรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องดูว่าเขาผิดกฎหมายหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีการละเว้นและยกเว้นแน่นอนซึ่งต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครนะครับ
ค่ะ อืม
ทุกคนกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนดังนั้นจะป้องกันและคุ้มครองเนี่ยทำคุณประโยชน์ก็ได้ก็ให้นะครับก็คือคนที่จ่ายภาษีพูดง่ายๆก็คือว่า จะทำคุณประโยชน์เนี่ยสนองคุณชาติและประชาชนนะครับ
ค่ะ
เลิกกังวลเลิกพยายามคิดว่ากระแสข่าวที่เกี่ยวข้องจะไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาลมั่นใจ
อืม
ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้ขึ้นมาด้วยความสามารถของตนเองทั้งนั้นไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใครหรือต้องชำระให้กับใครนอกจากบุญคุณประเทศและประชาชนเป็นหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์และปกป้องฮะ
ค่ะ